อันนี้มันมีข้อดียังไงบ้างเอ่ยสำหรับการใช้แคนูล่าแบบนี้
มันก็จะซอกซอนไปบริเวณเล็กๆ ต้นขา บางคนมีหน้าท้องหรือว่าต้นแขนอย่างเงี้ยเนาะ ของผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบมีส่วนเกินตรงหน้าท้อง แล้วก็บางคนก็จะมีหน้าอกที่ใหญ่ๆ บางคนจะมีปัญหาเรื่องนมน้อย บางคนก็จะมีปิ้นๆใต้ก้น LAMS เนี่ยค่ะ เป็นเทคนิคการดูดไขมันนะคะ ที่ได้รับการจดสิทธิบัตรจาก สามหกห้า เอ็ม ซี เกาหลี พักฟื้นก็ใช้เวลาน้อยลง แผลเล็กไม่ต้องดมยาสลบค่ะ
Um, it was very amazing,
อือหือ
amazing, and they have very good hands and very good skills, and also have warm heart to patients.
ว้าว Yeah. หลายๆ คนอาจจะสงสัยค่ะว่าแลมอันเนี้ยคืออะไร เกี่ยวข้องยังไงกับการดูดไขมัน แล้วมันไม่ต้องดมยาสลบจริงเหรอ ซึ่งเทคโนโลยีเนี้ยมีมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว ผลลัพธ์อะได้ตามต้องการที่เราหวังหรือเปล่า วันนี้สามหมอขอเมาส์มีคำตอบค่ะ คนที่จะมาตอบข้อสงสัยของเราวันนี้นะคะ เกี่ยวกับปัญหาไขของไขมัน เป็นใครไม่ได้เลยค่ะ นอกจากคุณหมอแจนค่ะ สวัสดีค่ะพี่แจน
สวัสดีค่ะ หมอแจนนะคะ แพทย์หญิงพิชยาเอื้อวงศ์ประยูรค่ะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการดูดไขมันเทคนิค LAMS ประจำ สามหกห้า เอ็ม ซี Thailand ค่ะ
ใครที่กังวลเรื่องปัญหาเรื่องไขมันนะคะ ไขมันส่วนเกินไม่ว่าจะเป็นต้นขา หน้าท้อง ต้นแขนนะคะ หรือแม้กระทั่งเหนียงของเราก็ตามค่ะ อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วคุณจะลืมวิธีการดูดไขมันแบบเก่าๆอีกต่อไปค่ะ
น้องโจ้มีปัญหาไขมันส่วนเกินตรงไหนไหมที่แบบอยากจะเอาออกอะค่ะ
เอาจริงๆนะ ถึงแม้เห็นว่าโจ้ตัวเล็กอย่างนี้ใช่ปะโจ้ก็ยังมีความกังวลแบบต้นขากับหน้าท้อง เหมือนเป็นแบบจุดที่โจ้ใช้เสื้อผ้าปกปิดได้อะอ่าแต่ว่าก็คือถ้าเกิดแขนเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าบางทีแบบต้นขาใช่ไหม แล้วโจ้ก็พยายามหากระโปรง คุมไว้ ทีนี้เริ่มได้ยินแล้วว่ามีสามหกห้ามาใหม่ เราก็โจ้อยากรู้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วมันสามารถทำยังไงได้บ้าง หรือมันจะช่วยปัญหาของโจ้ที่แบบกังวลไหม เพราะว่าโจ้อะพยายามจะไปติด CoolSculpting ละ มันไม่ได้ เขาบอกว่าแผ่นมันใหญ่ไป
อ๋อ ก็คือจุดของเราอะอาจจะเล็กไปสำหรับตรงนั้น ถ้าอย่างนั้นอะ LAMS ช่วยได้นะ ถ้าว่างๆแวะเข้ามาสิก็เริ่มจากทำ เอ ไอ Scanner ก่อน จะได้วิเคราะห์รูปร่างของเราว่าเป็นยังไง แล้วก็จุดที่เรากังวลอย่างเงี้ยมีตรงไหนให้เครื่องวิเคราะห์มาให้เลย
ให้สแกนก่อนเลยจะได้รู้ว่าเรากังวลตรงไหนเนาะ จะต้องดูดได้หรือเปล่า ไขมันเนี่ยจริงๆแล้วมันมีทุกคนเลยเนาะ ถูกไหม มันเป็นสิ่งที่เราแบบไม่ชอบกัน แต่เราก็อยากจะรู้ว่าไอ้ไขมันของผู้หญิงหรือผู้ชายอะค่ะ มีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆอ่ะโครงสร้างของผู้หญิงของผู้ชายอ่ะก็แตกต่างกันอยู่แล้วเนาะผู้หญิงก็จะมีทรวดทรงองค์เอวอย่างนี้ใช่ไหมคะจุดที่สะสมของไขมันของผู้หญิงก็อาจจะไปต้นขาบางคนมีหน้าท้องหรือว่าต้นแขนอย่างเงี้ยเนาะส่วนของผู้ชายอ่ะส่วนใหญ่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีตรงต้นขาหรอกจะเป็นกล้ามเนื้อซะมากกว่าของผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบมีส่วนเกินตรงหน้าท้องแล้วก็บางคนก็จะมีหน้าอกที่ใหญ่ๆเนาะที่อยากจะกำจัดออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่มีเหมือนนมน้อยนิดนึงของผู้ชาย ทีนี้ในอดีตที่ผ่านมา เรามีวิธีการกำจัดไขมันส่วนเกินที่เราไม่ชอบยังไงบ้างคะ
ก็มันจะมีตั้งแต่เริ่มจากง่ายๆเลยที่เราได้รับการสั่งสอนกันมานะว่าเราจะต้องมีการคุมอาหารคุมน้ำหนักออกกำลังกายร่วมด้วยใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็น basic เนาะแล้วก็ถัดออกมาก็อาจจะเป็นกลุ่มการใช้เครื่องที่มันไม่ได้ invasive มากอย่างที่เราคุ้นเคยกันอาจจะเป็นพวกกลุ่ม เลเซอร์หรือว่าอะไรที่เป็นเรื่องของการกระชับแล้วก็ลดไขมันที่ทำจากด้านนอกอย่างเงี้ยนะคะ
ทีนี้พอกลับมาแล้วเราถ้าเราไม่อยากใช้เครื่องละเครื่องยังตอบโจทย์ไม่พอเลยอยากจะแบบทำครั้งเดียวและเห็นผลเลย ในอดีตการวิธีการกำจัดไขมันเราใช้วิธีอะไรได้บ้างเอ่ย
ก็ถ้าจะมาพูดถึงเรื่องของการดูดไขมันนะคะมันก็จะมีเริ่มมาตั้งแต่ เครื่องการใช้เครื่อง suction แบบโบราณเลยเนาะอันนั้นก็จะแบบมี trauma เยอะนิดนึงใช่ไหมคะแล้วก็พัฒนามาเป็นกลุ่มเครื่องดูดไขมันที่เฉพาะเลยที่จะแบบทนุถนอมคนไข้มากขึ้นก็จะเป็น Vaser BodyTite หรืออะไรที่เราเคยได้ยินมาก็ใช้เทคโนโลยีในการใช้พวกคลื่นความร้อนคลื่นวิทยุคลื่นอัลตราซาวด์เข้ามาช่วยในการดูดไขมันทีเนี้ยมันก็พัฒนาไปอีก step หนึ่งแล้วก็คือการทำยังไงให้คนไข้เนี่ยยิ่งเจ็บน้อยลงไปอีกบาดเจ็บน้อยแล้วก็พักฟื้นได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็คือนำมาถึงเทคนิค LAMS ของเราเนี่ยแหละค่ะ
แรมมันคืออะไรเหรอคะหรือว่าเทคนิคนี้มันมีวิธีการยังไงที่มันพิเศษกว่าอันอื่นเอ่ย
ก็ LAMS เนี่ยค่ะเป็นเทคนิคการดูดไขมันนะคะที่ได้รับการจดสิทธิบัตรจาก สามหกห้า เอ็ม ซี เกาหลีเนาะโดย LAMS เนี่ยจะเน้นถึงเรื่องของการสร้าง Aesthetic Line ให้เหมาะกับคนไข้แต่ละคนก็คือดีไซน์เป็นพิเศษเฉพาะบุคคลเพื่อให้ได้รูปร่างที่แบบเหมาะเหมาะ กับแต่ละคนไปนะคะแล้วก็เทคนิคก็จะใช้ cannula ขนาดเล็กนะคะในการซอกซอนเข้าไปก็จะเก็บ area เล็กๆได้เหมือนกันนี่คือประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ cannula ขนาดเล็กคนไข้ก็บาดเจ็บน้อยเนาะนำมานำมาซึ่งการพักฟื้นก็ใช้เวลาน้อยลงแล้วก็แผลเล็กเนาะที่สำคัญก็คือไม่ต้องดมยาสลบค่ะ
โอ้อันนี้ถือว่าเรียกว่าเป็นข้อจำกัดของคนไข้ที่ทำการดูดไขมันในอดีตที่ผ่านมาว่ามันจะต้องแบบพักฟื้นนิดนึงแล้วก็ต้องดมยาบางทีเขาก็กลัวการดมยาเนอะทีนี้เห็นพี่แจนพูดมาถึงเรื่อง cannula ขนาดเล็กเลยการที่เราใช้ cannula ขนาดเล็กอะค่ะอันนี้มันมีข้อดียังไงบ้างเอ่ยสำหรับการใช้ cannula แบบนี้
ก็ด้วยความที่มันเป็น cannula ขนาดเล็กอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะซอกซอนไปบริเวณเล็กๆที่คนไข้กังวลได้เนาะก็อย่างเช่นบางคนจะมีปัญหาเรื่องนมน้อยใช่ไหมแล้วก็บางคนก็จะมีปิ้นๆใต้ก้น
อ่า banana roll ใต้ก้นอ่าได้ข่าวมาว่าอันเนี้ยเปลี่ยนวิธีการเขาเรียกว่าเปลี่ยนวิธีการการดูแลแบบเดิมๆแบบเดิมๆเขาบอกว่ามันต้องมีผ้าพันๆอันนี้มันมันไม่ต้องพันเหรอคะ
จริงๆอะค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้ผ้าพันหรืออะไรที่หลังทำนะคะเพราะว่าแคนูล่าขนาดเล็กก็จะช่วยในการแบบกระตุ้นการสร้างพังผืดเพื่อมายึดแล้วก็ช่วยเรื่องความกระชับได้ส่วนหนึ่งอยู่แล้วค่ะ
ทีนี้ต่อมาเลยโจได้ยินว่ามันมีเทคโนโลยี เอ ไอ ถ้าเกิดทางผิวหนังอ่ะมันเหมือนเอามา detect เรื่องรอยดำทีนี้โจก็เห็นได้ยินข่าวว่าเขาเอา เอ ไอ อ่ะมาช่วยในการเขาเรียกว่าของการดูดไขมันเขาเอามาช่วยยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆในเรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ อะค่ะเราจะเอาเข้ามาจับในเรื่องของการดีไซน์รูปร่างมากกว่าเราอาจจะเคยได้ยินว่าเหมือนคนไข้บางคนน่ะส่วนสูงก็เท่ากันน้ำหนักเท่ากันแต่ทำไมแบบรูปร่างออกมาไม่เหมือนกันใช่ไหมคะนั่นก็หมายความว่าแบบแต่ละคนน่ะมันมีจุดที่แบบสะสมของไขมันหรือว่าโครงสร้างต่างๆอะไม่เหมือนกันทีนี้เราเลยเอาเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ามาจับเพื่อให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยเขามีรูปร่างมีไขมันตรงไหนที่เป็นส่วนเกินมากเป็นพิเศษเฉพาะของเขาเลยโดยเฉพาะอะไรเงี้ยคนไข้ก็จะสามารถมาดีไซน์รูปร่างอะค่ะร่วมกับเราในแบบที่เขาอยากจะได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ที่เข้ามาใน สามหกห้า เอ็ม ซี ทุกคนก็จะได้รับการเข้าเครื่อง เอ ไอ สแกนใช่ไหมคะแล้วก็ประเมินรูปร่างของเขาแล้วก็ จะได้ดีไซน์ไปพร้อมๆกันทุกคนเลย
เรียกได้ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ใครหลาย ๆ คนใฝ่ฝันกันเลยนะคะ ที่มีภาพ before and after ในอนาคตทำให้เรารู้ได้ว่าเวลาเราทำไปแล้วผลมันจะเป็นยังไงบ้าง ทีนี้โจ้อยากจะให้พี่แจนช่วยแนะนำนิดนึงว่า aesthetic line คืออะไรคะ แล้วคุณหมอเนี่ยมีวิธีการประเมินหรือว่าวิธีการดูแลยังไงบ้าง
ก็จริงๆอะค่ะคอของ สามหกห้า เอ็ม ซี เองอะค่ะเราไม่ได้ เห็นความสำคัญว่าเหมือนกับว่าเอ้ยเราจะต้องดูดไขมันออกไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้คำนึงว่าปริมาณไขมันที่ดูดออกไปเยอะแค่ไหนถึงจะดีแต่ว่าเราให้ความสำคัญกับการคงเหลือของตัวไขมันที่แบบ จำเป็นเอาไว้เพื่อให้คงรูปร่างที่เหมาะสมกับเขาเป็นเฉพาะบุคคลไปอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการออกแบบเฉพาะบุคคล โดยใช้เขาเรียกว่าวิวัฒนาการเนอะบวกกับการออกแบบประเมินเฉพาะบุคคลทำให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ
ใช่คนไข้ก็จะได้ร่วมออกแบบไปกับเราด้วยค่ะ
ทีนี้มีคำถามกันมาอยู่ว่าที่เราจะดูดไขมันนะคะ เราสามารถดูดบริเวณใดบ้างคะ
จริงๆก็ได้ทุกบริเวณเลยค่ะที่มีไขมันส่วนเกินแล้วก็คนไข้กังวลคีย์หลักก็คือเอาให้เหมาะสมกับเขาค่ะแล้วก็ให้ได้ aesthetic line ที่สวยงามดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดค่ะ
แล้วทีนี้มันก็ต้องมีคำถามว่าใครที่จะเหมาะกับการดูดไขมันแบบนี้ และใครที่ไม่เหมาะสมบ้างคะ
จริงๆอะค่ะทุกๆคนน่ะสามารถที่จะทำ LAMS ได้อยู่แล้วนะคะคือทุกคนที่มีปัญหาไขมันส่วนเกินจุดตรงไหนที่เขากังวลนะคะเข้ามาทำได้เพียงแต่ว่าในก่อนที่จะเข้ามาทำอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่หมอก็จะมีการประเมินเบื้องต้นอยู่แล้วตั้งแต่ซักประวัติคนไข้ก่อนเกี่ยวกับเรื่องของโรคประจำตัวหรือว่า ยาที่ทานอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือก่อนที่จะมาทำอะค่ะ เราก็จะมีโปรโตคอลในการตรวจเลือดก่อนอยู่แล้วเนาะ ก่อนที่จะมาทำหัตถการเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของคนไข้ค่ะ
ในการดูแลเตรียมตัวค่ะ ก่อนการทำการดูดไขมันเนี่ยค่ะ เราต้องมีวิธีการดูแลก่อนและหลังการผ่าตัดยังไงบ้างคะ
จริงๆสำหรับก่อนทำก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไม่ไม่ยุ่งยากค่ะ ก็ ทานข้าวมาสักหน่อยก่อนมา แต่ว่าก็คือไม่ให้อิ่มจนเกินไปเนาะ แล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่เข้ามาก็หลวมๆขอแบบคล่องตัวนิดนึงนะคะ ส่วนหลังทำก็จะเป็นเรื่องของการดูแลแผลทั่วไปแหละ ก็คืออ่าห้ามโดนน้ำหรืออะไรเงี้ย activity ที่จะต้องสัมผัสกับน้ำซาวน่าหรืออะไรว่ายนงว่ายน้ำก็ต้องเลี่ยงไปก่อน แต่ในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราไหวเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คนเลย ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรโซโล่ได้เลย ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าตัวเองไหวแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการต้องทานยาฆ่าเชื้อตามที่สั่งให้ครบอะไรแบบเนี้ย ก็ก็เท่านี้เลยง่ายๆค่ะ
ถ้าเกิดว่าคนไข้บอกว่าฉันติดนวดมากเลยค่ะ ไปนวดได้ไหมคะ
จริงๆ ถ้าช่วงหลังทำช่วงแรกๆอะค่ะ ก็อาจจะเว้นไว้ก่อนแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆ เวลาที่เราทำหัตถการอะไรก็ตามมีเข็มมีอะไรจิ้มเข้าไปอะค่ะ ร่างกายมันก็มีความบอบช้ำ การที่เราไปกดไปบีบไปนวด มันก็อาจจะทำให้มันบอบช้ำมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้ายังไงก็รอให้แบบความบอบช้ำมันเริ่มหายไปก่อน อาจจะสักอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ยก็ได้ แล้วก็อยากจะทำก็ทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายๆ คนเริ่มสนใจเข้ามาทำแล้ว แต่เขายังมีความกังวลเกี่ยวกับมาตรฐานและความปลอดภัยอยู่ค่ะ พี่แจนมีคำอธิบายอันนี้ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆสำหรับเทคนิค LAMS นะคะ ก็ถือเป็นการผ่าตัดเล็กเนาะผลข้างเคียงน้อย แล้วก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงอยู่แล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้องผ่าตัดของเราก็เป็นห้องผ่าตัดที่ได้มาตรฐานสากลนะคะ แล้วก็แพทย์ทีมแพทย์ของเราก็ได้รับการฝึกฝนมาอย่างเชี่ยวชาญ เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนค่ะ
นอกเหนือจากที่พี่แจนบอกไปแล้วนะคะ ทางเราค่ะยังมีทีม After Care หรือ After Service นะคะ ดูแลคนไข้หลังผ่าตัดทุกคน ดังนั้นคนไข้สามารถไว้ใจได้ค่ะ กับการดูแลไม่ว่าจะเป็นก่อนและขณะทำรวมถึงหลังทำด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันที่น่ายินดีค่ะ เพราะเราได้รับเกียรติจากดรฮานะคะ เป็น Hospital Director ของ สามหกห้า จากเกาหลีค่ะ ซึ่งบินตรงมาร่วมงานเปิดงานของ สามหกห้า เอ็ม ซี Thailand ซึ่งโรงพยาบาลนี้นะคะ เป็นโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงทางด้านการดูดไขมันมาอย่างยาวนาน แล้วมีมากกว่า สามสิบ สาขา ทั้งในเกาหลีและทั่วโลกค่ะ ในวันนี้มาที่ประเทศไทยแล้วค่ะ เราไปพูดคุยกับคุณหมอฮานกันเลยค่ะ 안녕하세요
안녕하세 요.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
Uh, the first question is, how do you feel about the three six five M C uh, grand opening in Thailand?
Mm. Um, I have stayed here for one week already,
Yep.
and I watched LAMS doing by the doctors here,
Mm-hmm. ค่ะ
uh, Doctor Jen,
Yes.
uh, and um, it was very amazing, amazing, and they have very good hands and very good skills, and also have warm heart to patients.
Mm-hmm. Wow. Yeah. <laughs> Glad to hear that.
<laughs> So uh, yeah, yeah, I'm convinced that um, the success success of the Thailand three six five M C Hospital,
Mm-hmm.
and we can keep the uh, good relationship.
Yes.
Yeah.
For the LAMS technologies have been researched for over twenty years. So could you talk about the uniqueness of this technique?
Uh, we do LAMS from now on, so we don't need uh, sleep or um, general anesthesia anymore.
Oh, that's great.
Yeah, and safer than uh, classical liposuction. Mm, safer and quick result and quick recovery.
Uh-huh. Yep.
Mm. And the patient can go back their uh, routine life immediately.
Wow.
Yeah, and LAMS uh, is uh, LAMS solution itself can also can kill um, fat cells. Yeah,
Mm.
that's the benefit of LAMS.
The next question is, how will A I support technology
Mm, mm,
with the liposuction for Thai patients?
mm. Uh, three six five M C Hospital is doing research already with uh, Microsoft, you know, uh, since twenty twenty-two.
Uh-huh.
Uh, so we input the infinite data of LAMS to A I, and I think soon uh, A I will support us, um,
Yes. Ah.
doctors and managers, to uh, make LAMS safer and
Yes.
has better results.
Wow.
Mm, it will be soon.
Could you please reassure the patient about the service and safety they will receive?
Now we uh, all know the benefits of LAMS,
Mm-hmm.
and I wanna say more to Thailand patients.
Mm-hmm.
Um, just choose LAMS, uh, and I'm sure that uh, you will have be satisfied with LAMS, and you will have better body shape.
เรียกได้ว่านวัตกรรม LAMS นะคะ เป็นเทคโนโลยีใหม่ แล้วก็เป็นที่เป็นหนึ่งในทางเลือกสำหรับใครอีกหลาย
Mm.
ๆ คนค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แจนะคะ and ดรฮานะคะที่มาช่วยให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำดีๆ
Mm. Mm.
เกี่ยวกับ LAMS ในครั้งนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนวัตกรรมใหม่นะคะ
Mm. Mm.
ในการดูดไขมัน อย่าลืมมาปรึกษาทาง LAMS Surgery นะคะ
Mm.
ที่ สามหกห้า เอ็ม ซี Thailand ค่ะ
Mm.
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันสำหรับคลิปหน้าว่าจะมีนวัตกรรมใหม่ หรือว่าเทคโนโลยีอะไรที่มาอัปเดตให้กับผู้ชมบ้าง อย่าลืมติดตามที่ YouTube Apex Beauty Clinic ค่ะ
Mm.
วันนี้เราทั้ง สาม คนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ